กลับเข้ามาสู่ในเบรกที่สองครับคุณผู้ชมครับผมยังคงอยู่กับคุณฮาน่ามิสสาวสวยของเรา
ค่ะ อืม
<laughs> มาดูรายการกับที่นี่นะครับ You are what you eat เป็นสิ่งที่เราพูดกันมาตั้งแต่เทปแรกมาถึงเทปนี้ละ
ค่ะ
แล้วเรายังคงดูแลโดยเฉพาะวันนี้อาหารการกินเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาคุณฮาน่าก่อนที่เราจะมาเริ่มทำครัวกันเนี่ยผมตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยต้องนั่งสมาธิก่อน
ค่ะ อืม อืม ไม่ดีจัง
มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งออกมาบอกว่าถ้าคุณอายุสามสิบอัพแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่บอกว่าอายุเท่าไหร่นะฮะสามสิบอัพแล้วเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาต้องนั่งสมาธิอย่างน้อยสิบนาทีครับ
จ้ะ อืม
จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยเยือกเย็นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
อ่ะโดยเฉพาะเมนูวันนี้คืออะไรครับ
นี่เลย
แซนด์วิชผักย่างนะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้เราเลือกใช้ขนมปังโฮลวีตมาดูวิธีการทำกันก่อนแต่ก่อนที่จะไปถึงวิธีการทำมาดูน้ำกันก่อนนะฮะ
อืม เริ่มแรกคือส่วนประกอบของน้ำ
ส่วนประกอบของนะครับวันนี้เราเลือกใช้ซอสพริกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซอสพริกสองช้อนโต๊ะ balsamic vinegar ประมาณสามช้อนโต๊ะครับ
ค่ะ
มี olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกเราจะใช้เนยครับในการทาขนมปังนะครับก็เป็นเนยจืดนะครับแล้วก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสนะครับ
อือหือ ค่ะ อันนี้ขูดมาแล้วเรียบร้อย
อันนี้ขูดมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ถ้าซื้อเป็นแท่งก็ได้มาเริ่มที่วิธีการทำครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยต้องผสมน้ำก่อน
นะฮะ อันดับแรกเนี่ย เราจะผสมน้ำก่อนในกล่องอเนกประสงค์อย่างดีนำเข้าจากฝรั่งเศสครับแต่ว่ากล่องที่บ้านใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เก็บไว้ได้ไม่นานนะครับแต่กล่องนี้เก็บไว้ได้นานกว่าอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกตกก็ไม่แตกด้วยค่ะ
นะครับเดี๋ยวคุณฮาน่าเตรียม
เริ่มจาก
shake วันนี้ผมได้สาว shake มา
จาก
นะฮะเราจะใช้
นี่อะไรคะ
balsamic vinegar นะครับน้ำส้มไวน์แดงนะฮะใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะนะครับสามช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีซอสพริกนะครับ
ค่ะ อืม สามช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ
สองช้อนโต๊ะครับ
อือหือ
แล้วก็จะมีน้ำมันมะกอกครับหลายคนสงสัยเอ๊ะแล้วมันจะเข้ากันได้ดีหรอพี่
น้ำมันมะกอก ค่ะ อืมมันเป็นน้ำมันใช่ป่ะน้ำมันกับน้ำเออ
มันเป็นน้ำมันจริงๆจะมีตัวซอสพริกเนี่ยแล้วก็น้ำส้มไวน์แดงเป็นด้วยเพื่อเป็นตัว emulsion ผสมผสานได้ดีได้นะครับนะ
สารกันค่ะ
เพราะสักครู่เนี่ยเราจะต้องนำผักที่เราเตรียมมาไว้เนี่ยนะครับมาปรุง
อืม อืม
นะครับอ่ะแล้วเราใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ
อือหือ
แล้วก็พริกไทย
อืม
นะฮะวันนี้เรามีที่บดอย่างดี
โอ้เลิศมากอู้ใช้งานได้ง่ายมากเลย
ดีมาก นะครับ
บดละเอียดด้วยนะคะโอ้
บดละเอียดดีมากเลยนะฮะสังเกตดูได้เลย
ดีมาก
นะครับแค่เราใส่พริกไทยลงไปในนี้นะครับก็ปิดฝาไม่ใหญ่เทอะทะมากด้วยแล้วก็ฝาปิดสนิทเรียบดี
ค่ะ อืม โอ้โห
นะครับ
เลิศมากค่ะ
เดี๋ยวเราเรียนเชิญคุณฮาน่ามาเช็คนะฮะ
อ๋อจะได้ดูนวดเนี่ย
ครับ
ใช้งานได้ดีมากน้ำไม่ซึมออกมาเลย
เวลาปิดเนี่ย ต้องบอกว่าเราจะต้องปิดจากด้านนี้มาก่อนนะฮะเป็นการไล่อากาศนะครับแล้วกดนิดนึง
นิดนึง ค่ะ อืม
อ่านะฮะ
แค่นี้เองนะคะก็ทำการผสมได้เลย
ครับแล้วก็ shake shake ได้เลยครับ อ่า
โอ้โห ไม่ไหลออกมาเลยค่ะเห็นไหม
ครับไม่ไหลด้วย
เลิศมากขนาดเป็นน้ำมุงน้ำมันนะเนี่ย
ใช่ ระหว่างนี้เราขอผักก่อนนะฮะเราจะมา
อ่าฮะเอาผักอะไรบ้างเอ่ย
ขอเป็นเห็ดก่อนนะกันนะครับ
นี่ไหม อ่าอันดับแรกเลยนะคะนี่
อ่า เป็นเห็ดนางรมหลวงนะครับนะฮะหรือว่าเห็ดออรินจิที่เรารู้จักกันดีนะครับเราก็จะ
ค่ะ อืม หั่นแนวไหนคะแนว
แบ่งครึ่งเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะต่อด้วยอะไรคะ
นะครับดังนั้นเราใช้ พริกปาปริก้าครับอ่าหรือว่าพริกระฆังนะฮะ
อ๋อนี่ สีเหลืองเนาะอันนี้เลือกสีเหลือง
นะฮะใช้พริกเหลืองเลยนะครับ
ค่ะ
There's a girl I know, she used to love me.
นะครับต่อไปจะเป็นมะเขือเทศครับ
นี่ดีกว่า
นะฮะเป็นมะเขือเทศอย่างดีวันนี้มีดที่เราใช้หั่นมะเขือเทศเนี่ยจะเป็นมีดแบบสไลด์ซึ่งจะเป็นฟันปลานะครับขอมีดที่เป็นหยักนะครับ
อืม
อ่า
To notice me again. Won't you look at me?
นี่ไง
นะฮะอ่า
ค่ะ
โอ้โหนี้เราก็ ปอกเลยนะครับ
ค่ะ
Tell me the truth now. Is it gonna be you and me?
อ่า
ค่อย
นะครับ แตงกวาญี่ปุ่นวันนี้เราจะใช้วิธีการสไลด์นะครับเรามีเครื่องสไลด์มาด้วยครับคุณฮาน่า
โอ้เลิศมากเลยค่ะนี่เลย
อ่านะฮะ อ่า
อ๋อมันจะออกมายาวๆอย่างนี้เลยสวยงามมากค่ะแผ่นจะเท่ากันด้วยนะ
นะครับ แผ่นจะเท่ากันด้วยขนาดเท่ากันนะครับแล้วเราก็จะเลือกใช้นี่ด้วยแครอทครับขอแครอทอ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ดอกไม้จีนนี่ต้องหั่นต้องอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ต้องหั่นอะไรเลยครับมาเป็นดอกแบบนี้ได้เลยนะครับตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณฮาน่าครับคุณผู้ชมครับเราก็จะนำส่วนผสมที่มีอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ด
ทั้งทั้งดอกเลย ค่ะ ทำยังไงบ้างคะ อืม
พริกกระคังแตงกวาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มะเขือเทศแครอทส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาจุ่มลงใน
อ๋อเครื่องปรุงที่เราปรุงไว้แล้วค่ะ
น้ำสลัดอ่านะครับเป็นน้ำจี่เราเรียกว่าน้ำจี่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยนะฮะให้มันให้มันซึมซับน้ำนิดหนึ่งแล้วจะได้รสชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็คือพอใส่แล้วก็คลุกคลุกแล้วก็หยิบ
ครับ ครับ
จี่ได้เลย
จี่ได้เลยวิธีจริงผมใช้ภาษาพื้นบ้านว่าจี่มาก
จริงเขาก็ใช้อย่างนี้
จี่นะฮะจี่คือทำให้เกิดความร้อนขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเองให้เนื้ออาหารมันถูกความร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ดอกไม้จีนได้ที่แล้วนะครับอ่าสุกแล้วครับปิดเตาแล้วนะ
สุกแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
ฮะ
It was nineteen eighty-nine, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man.
โอ้โห คิดว่าไปภัตตาคารเกาหลีจริงๆนะ
เนาะ
ก็ได้อีกนะครับอ่ะ
นี่เลยค่ะ
ทากับเนยนะครับ
ที่ทาขนมปังนี่คุณนัทสังเกตไหมคะว่าสมัยก่อนมันเหมือนกับเป็นที่ทาสีอะ
ครับ ใช่เดี๋ยวนี้เราไม่ใช้นะ
มันมีขนหลุดออกมาด้วยนะ
มีขนหลุดออกมาด้วยอันตรายมากนะครับ
แต่นี่เดี๋ยวนี้นี่เป็นแบบนี้นะคะทำมาจากซิลิโคนค่ะแล้วก็ทนความร้อนได้ดีมากๆด้วย
ครับ อ๋อดีมาก
ทำความสะอาดง่ายมากเลิศมาก
นะครับ
อันนี้ทาได้เลยไหมคะ
ทาได้เลยครับนะฮะ
ทาได้เลยนะคะ
หลายคนสงสัยผมนำตะไคร้มาทำไม <laughs> จริงแล้ววันนี้เมื่อก่อนก็ใช้ไม้จิ้มฟันใช่ไหม
อืมใช่ค่ะใช่
แต่ของผมเนี่ยต้องเป็นตะไคร้อย่างเดียว
อันนี้ทาด้านเดียวไหม
ทาด้านเดียวครับ
ค่ะ ก็ค่อยๆทานะคะ
นะฮะเป็นตะไคร้เนี่ยตะไคร้จะดีกว่าที่สำคัญวันนี้เราช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็เป็นการทำให้เขาเรียกว่า สมุนไพรไทยของเราเนี่ยก้าวไกลไปทั่วโลกจริงๆนะครับแม่ตอนนี้ผักก็พร้อมแล้วอะโวคาโดก็พร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรามาดู นี่เลยครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะนำขนมปังที่ได้เนี่ยนะฮะมาวางนี้ไว้ก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มใช้ที่เป็นแตงกวานี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ เรียงเลยใช่ไหมคะ
แตงกวาญี่ปุ่นเรียงเลยนะครับอ่า
อืม
เรียงก่อนเลยเรียงให้เป็นชั้นๆเหมือนเดิมนี่แหละครับ
อือหือ
นะฮะ
There's a girl I know. She used to love me very much.
ก็ค่อยๆเรียงเรียงไปเรื่อย
ใช่ครับและพิเศษสุดท้ายนี่แหละครับ
ๆก็คือโอ้โหนี่เด็กๆชอบมากอยู่ว่าแต่เด็กๆเลยเรายังชอบเลย
ใช้ชีส นะครับ ผู้ใหญ่ยังชอบเลย
ถูกค่ะอร่อย
นะครับ ใช้มอสซาเรลล่าชีสเนี่ยนะครับ
เพราะขูดมาให้เรียบร้อย
ขูดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่อยๆวางลงไปนะครับ
อืม อืมค่ะ
นะฮะอ่าประมาณนี้
อืมค่ะ
ได้แล้ว
อืม
เราจะนำอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยไปแปะข้างบน
อืม
นะครับต้องค่อยๆนะครับ
ค่ะ
อ่านะฮะแล้วก็ใช้ตะไคร้ที่เป็นก้านตะไคร้นี่แหละ อืม
อืมอุ้ยไอเดียเก๋มากค่ะ
นะครับ
เนาะเป็นสมุนไพร
แค่นี้
อือหือ
ยังไม่นะจริงๆแล้วถามว่าแบบนี้ก็ได้เลยไหมได้เหมือนกันครับแต่ในความเป็นจริงแล้วผมอยากจะให้ชีสละลายมากอีกมากอีกนิดนึง
อืม อืม
นะฮะ
อืม
เราก็ จะนำเข้าไมโครเวฟนะครับนะฮะ
เพื่อให้ชีสมันละลายมากขึ้นกว่านี้
ใช่เพื่อให้ชีสมันละลายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ อ่ะ
โอ้คือไส้มันเยอะเลย
ไส้มันเยอะมาก
ทะลักหน่อยเพราะว่าเราทำทานเองไงนะคะ
นะครับเราทำทานเองที่บ้าน
ค่ะไส้มันก็จะเยอะนิดนึง
นะครับ
อืม
อ่า
ค่ะ
อ่า นะครับเดี๋ยวเราจะนำเข้าไปสู่เตาอบนะฮะไมโครเวฟของเรานะครับวันนี้ตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับคุณฮาน่าครับอ่าเตาอบเราพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะใช้ไฟบนอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะให้ชีสเนี่ยเกาะตัวกับส่วนผสมที่เรามีอยู่เมื่อสักครู่
แล้วตั้งไฟไว้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศาครับ ได้เวลาแล้วนะครับคุณฮาน่าครับนะฮะ
อืมโหดูดิชีสละลายแล้วนะคะ
ชีสเริ่มละลายแล้วครับ
It was nineteen eighty-nine, my thoughts were short, my hair was long.
นะครับและนี่คือเมนู เด็ดของเราวันนี้ครับคุณฮาน่า นั่นคือ แซนด์วิชผัก
ผัก
Caught somewhere between a boy and man.
ย่าง
She was seventeen and she was far from in between. It was summer.
ครับเป็นสูตรพิเศษสำหรับนักทานมังสวิรัติโดยตรงนะครับไม่มีเนื้อสัตว์แต่มีเนยและก็ชีสนะครับแล้วนี่รายการ
อืม
DuoKitchen ของเราครับคุณฮาน่า
แน่นอนค่ะ
คงจะต้องขอบคุณบริษัทเวียสุภูเก็ตจำกัดนะครับกิตติศิลป์ครับไอเดียดีเวดดิ้งสตูดิโอ
ค่ะ
phukettelevisionmedia เค พี พี เคเบิลที วี ideatv หมายเลขแปดนะฮะและเราสองคนครับ
ค่ะ ดิฉันฮาน่าค่ะ
ครับผมณัฐ ยานวุฒินนท์จิตกลับมาเจออีกครั้งได้ใหม่ในครั้งหน้าสินะครับที่นี่เวียสุภูเก็ตสำหรับวันนี้เราลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
And we were trying different things, and we were smoking funny things, making love out by the lake to our favorite song. Sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow, singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Catching walleye from the dock, watching the waves roll off the rocks. She'll forever hold a spot inside my soul. We'd blister in the sun, we couldn't wait for night to